โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูยิดทีวีนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile นะวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผม เล่นใน พี ซี นะก็จะมาเล่นโหมดผู้จัดการนี่แหละเพราะว่าผมยังไม่มีจอยนะครับ อันนี้เล่นผ่านโปรแกรม แอล ดี Player นะ ก็มีคนดูขอผมมาให้รีวิวผู้รักษาประตูนะครับก็เป็น อูไน ไซมอนนะครับไซมอนหรือซีมอนนี่แหละนะครับ นี่ครับตัวนี้นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ นี่ เก้าสิบสี่ นะเห็นว่าเหนียวนะครับไม่รู้เหนียวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันในโหมดเมเจอร์นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับนี่ความถนัดเท้าอะไรนะ อ่าการพุ่งตัวครับหนึ่งร้อยหกแล้วก็การควบคุมตำแหน่งครับหนึ่งร้อยหก การรับหนึ่งร้อยหนึ่งนะแล้วก็การตอบสนองครับหนึ่งร้อยเจ็ด การเตะเก้าสิบเก้าแล้วก็สภาพร่างกายครับเก้าสิบนั่นเอง พลังแฝงไม่มีนะทุกคนก็อันนี้ผมฝึกไปเม็ดเทานะแต่ถ้ามันเหนียวจริงผมอาจจะตีบวกแล้วก็ขายปีเตอร์เช็คนะครับจะได้มีเงินนะ ไม่รู้ว่าเหนียวจริงหรือเปล่านะครับอ่ะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปโหมดเมเจอร์อะไรนะ จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโหมดเมเจอร์ผมเนี่ยชนะอีกตาหนึ่งเพื่ออยู่รอดนะครับ <laughs> มาอูไนไซมอนอย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับเซฟปฏิหารให้ดูหน่อย เอาละ อ่ะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่เอาเกมผีนะ <laughs> ถ้าเผื่อเกมฟุตบอลแบบช่วงผมไม่มีคลิปอะไรเงี้ยไม่มีคอนเทนต์นะครับ อยากให้ทำเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวรอซื้อจอยก่อนแล้วกันนะทุกคน
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
นะครับผลิตเงินไม่ทันนะฮะ หรือใครอยาก จะสนับสนุนได้นะครับ เอาทำไมจับคู่นานจัง หรืออยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับมาเอาใหม่นะครับ อะไรเนี่ย จับคู่ไม่เจอครับหาคู่ไม่เจอเอามาแล้ว อย่างว่านะครับทีมมันตึง ทีมมันตึงหาหาตัวจับยากฮะเจอกับมาดริดครับ ขอเซฟเหนียวเหนียว ไซมอนนะครับเพื่อนผมใช้อยู่เม็ดแดงนะเพื่อนผมก็ว่าโอเคนะ บอกว่าเหนียวเหนียวพอดอนนารุม่าเลยนะครับโม้เปล่าไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ อืมอาริซงเบเกอร์ครับ อืมน่ากลัวอยู่นะทีมเขานะครับมา วอร์เบเด้ ซัน เชสนะครับ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
มาครับ ซอนฮึงมิน เราบุก ก่อนนะเดี๋ยวมาดู
It should be a cracking game, though.
แต่ต้องให้เขาได้ยิงเราด้วยนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้โชว์เซฟนะครับ จะ clean sheet หรือเปล่าเดี๋ยวรู้เรื่อง อาริซอนออกมาคว้า แนวออกบอลยาวครับ แม่นด้วยครับกระเดบอยเปิดตีโมงมาครับ
De Bruyne. On the ball, Sanchez. Here's Valverde.
อ่า
Crucial interception amid impending danger.
ไม่มีอะไรครับ เซฟได้นะมาซอนหนึ่งมิน
Son. Son.
เปิดมาซาก้าโมงเรียบร้อย โอ้ โหอาริซงว่ะเซฟว่ะ
Can they pull it away? Danger is still there.
โอ้ฮาแลนด์เอาหน่อย
And the danger clear.
ไม่ได้ครับทีนี้เปิดตีจะสวนแล้ว
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
เก็บ ได้ครับ จบครึ่งแรกครับ
Here comes to an end.
เขาก็ยังไม่ได้ยิงเรานะมีเราโอกาสได้จบ ไปหนึ่งครั้งนะครับ อืมดีใจกับแฟนแมนยูนะครับเด็กผีปีศาจแดงนะครับ
Underway then in the second half.
ชนะแมนซิตี้ไปได้นะเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะ
The teams matching each other just about stride for stride.
นะครับ
Just failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
ใครจะไป คิดนะครับว่าแมนซิตี้ แพ้นะ
Son.
ถือว่าเอาเรื่องนะ
Now Jorge Ballack.
แต่ซิตี้พลาดบ่อยนะครับ
Ballack.
เมื่อวานนี้นะ มาครับบัลลักครับ โอ้โห เสียบอย่างนี้ใบ เหลืองเปล่า
Throw coming up after a really fine piece of tackling.
ไม่มีอะไรครับ
Son.
ซอน
Looking for the final pass that will open things up.
ยูมาโด ฮาแลนด์ เวียร่าแล้วม้วนยิงเรียบร้อยไม่เหลือ
Clears it away. It is the breakthrough.
ใส่สกอร์รอได้เลยครับถ้า ได้ง้างอย่างนี้นะ
That will do nicely.
หวานเจี๊ยบครับ
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
นี่ครับพักอกครับลูดีเกอร์
It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area. And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
ผมอยาก รีวิวตัวนี้อยู่นะผม ได้ลามอสมานะครับ
It's just not good enough.
So the action continues. Will there be a quick response from Real?
เขายังไม่ได้จบเลยอะทุกคน มาครับวอลบิดี้ส่อง ไกลเข้ามือซิมอนครับ
It was going to take an audacious effort to beat the goalkeeper from there.
ไม่มีอะไร ไซมอน <laughs> ไซมอนหรือซีมอนเนี่ยแหละทุกคนถ้าผม
Son.
เรียกชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะครับมูลเลอร์ครับจะยิงไกลฮะ มาที่ซาก้าครับ
And Real couldn't hang on to the ball.
ผม ไม่ไม่ได้เซฟว่ะจะ clean sheet จริงอะ มาครับซาก้าเพื่อนมาเป็นแผงอย่างนี้เลือก
Promising sequence. Oh, a goal for Arsenal!
ดูเรียบร้อยครับสองศูนย์นะครับตัวเลือกเยอะมากฮะ
It's theirs to lose now.
มาครับหมอปลาเราฮะ มา ครับ
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
นี่ครับ มันตัว เลือกมันเยอะฮะ
That's a really simple finish in the end.
หลังเขามันลอยขึ้นไปสูงครับเรียบร้อยครับ หมดสิทธิ์เซฟครับมาริซองฮะ มาเขาออกไป เลยนะทุกคน
So the ball rolling again at two nil.
ออกเลยนะครับ
Federico Valverde.
มาว่ะ
Now we're inside the final fifteen minutes.
เป็น ไว้ เสียจังหวะนี้บอลเวเด้แทงมาจะให้มุลเลอร์ครับมันไม่ได้ช่องฮะ
And a confident clearance.
แล้วรูดิเกอร์
Guerrero.
คิมาโด จูดบุลลิงแฮม ออกครับ
Keeping it on the ground.
หนึ่งสองฮะ
Slightly off target, however.
จ่ายไม่ดีครับเสียเรานะ
Saka.
ผมว่ามัน
On to Haaland. Rodri.
มันยังไม่ได้เซฟอ่ะผมว่ามันต้องอีกเกมหนึ่งนะคนดู
Top class defending.
เพราะไม่ได้เซฟอ่ะ ไปครับ
Saka.
ซาก้า ยังไง ฟาวหรือ
A foul but no whistle.
เปล่าเสียฟาวครับ
Instead, advantage with Arsenal. But had to blow the whistle that time. Free kick it's going to be.
ทดเก้าสิบนาทีน่าจะหมดนะทุกคนโอ้โหไม่ได้เซฟเลยว่ะ
And the referee decides enough is enough.
หรือ หรือหลังเรามันตึงเกินวะ
It's the end of the game. Arsenal victorious. That's the main headline from this one.
หลังก็ไม่ ตึงนะคาวันโยผมก็เม็ด เทานะทุกคน
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better individuals, and were always a threat going forward.
มามามาเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งแล้วกัน
It was a really good performance and a good result as well.
เออ กะว่าจะให้มัน เห็นน้ำเห็นเนื้อไปเลยในเกมเดียวนะครับ คือสรุปคือเขาไม่มีโอกาสยิงอะนะครับ ไป อันนี้เราน่าจะไม่ตกนะ น่าจะอยู่รอดนะครับ อ้าวมีโอกาสขึ้นเลยนะครับชนะตานี้ ขึ้นแชมเปี้ยนเลยนะเนี่ย เอาจริงมันยังไม่อยากเล่นนะชอบเล่นวันสุดท้ายมากกว่านะครับ ขี้เกียจมารักษาอันดับนะฮะ มาครับเกมที่สองฮะ เจอลิเวอร์พูลครับผม ไปครับ มาดูกันจะได้เซฟหรือเปล่านะครับถ้าเสียงเกมหรือเสียงไม่ดังอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะได้ ปรับปรุงแก้ไขนะ
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
ครับ
Perfect playing conditions.
มาครับ
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk,
อืม ฟอรัน ฟิลโฟเดนนะ ครับแล้วก็เบน เซม่านะครับแผงหน้า
is Stuart Robson.
ชุดหน้าเขาครับ
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
น่าจะมีโอกาสได้ยิงเราอยู่นะ
It is Liverpool, and they take on Arsenal.
มาถึงก็ เน็ตปิงกันเลย
Thanks, Derek.
นะ
Both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
มาครับ โมดิตครับ เล่นกับเดอะบอย
Hopefully, we get a really good game here.
ไขว้มาครับถึงฟอรันแล้วตอนนี้อยู่ที่โฟเดนครับ
Modric.
ลูก้าโมดิตโยน ไม่มีอะไรครับผมคิวอาโดแล้วอะไรมันบังวะเนี่ย โมงอย่างนี้โอ้โหมาแล้วนะมาแล้วหนึ่งแล้วนะมาแล้วหนึ่งแล้วนะเซฟมานะ เออ ลูกอย่างนี้ก็ต้องนับนะทุกคนเพราะมันไม่มีโอกาสอะ เอาครับ เฮ้ยแล้วมันเสาอะไรเนี่ยมันบัง <laughs> เออ ยังไงครับ เดี๋ยวจ่ายมาช่องนี้เพื่อนไม่วิ่งให้ครับแล้วกิวมาโดฝั่งเราสวนไหม เบนเซม่าเบนเซม่าไม่ยิงครับไม่ยิงก็เคลียร์ออกมาก่อนตอนทิ้งทั้งตัว <laughs> ไม่โดนบอลนะ นะครับ โอเดน โอเดนยิงไกลโอ้โหเรียบร้อยว่ะเฮ้ย โอ้โหยิงคมจ้าดเลยนะฮะไม่เซฟอ่ะ <laughs> เซฟไม่ได้ว่ะ
Well, we won't get tired of seeing this, will we?
เออ
Because that struck so sweetly.
ถ้าเซฟได้นี่มันจะเท่
He really does surprise everybody here, not least the keeper.
เลยนะ
What a good finish that is.
<laughs> โดดท่าได้แล้วนะครับ ท่าได้แล้วนะ แต่เซฟไม่ได้ฮะ เอ้าคู่ต่อสู้ออกอีกแล้วครับเป็นอะไรฮะ เอาละทุกคนถ้าใครใช้ ตัวนี้อยู่นะครับก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าเหนียวไม่เหนียวนะครับ เนาะ จะได้เป็นแนวทางให้คนอื่นด้วยนะครับเผื่อสุ่มได้นะเรียบร้อยครับซาก้าครับโอ้โหอะไรมันบังวะคนดู มันบังเนี่ย อืมผมรู้แล้ว นะครับ ต้องปรับมุมกล้องนะ
He showed a lot of composure there.
มาเดี๋ยวปรับมุมกล้องนะครับ มันต้องปรับอ่าอันไหนวะสามป่ะเหลือหนึ่ง อันหนึ่งเหรอคนดูอันหนึ่งเนาะ อันนี้นะ มาครับ โยนมา นี่ครับชกออกมา <laughs> ดีไม่มีคนอยู่ จะมีอยู่ลุ้นอ๋อแล้วเทนเติมมาอย่างนี้ครับเบนเซม่า เบนเซม่าเบนเซม่าครับให้มา เทนยังไงแล้วลูกาโมติดเซฟอืมฉลับออกหลังครับโอ้โหนี่ครึ่งแรกจะรอดไหมเนี่ย เครื่องแรงกว่าเขาอะ นี่ครับไม่มีอะไรครับออกมาคว้านะครับ มีลูกชกลูกอะไรอยู่นะทุกคนดู ไม่คว้าบอลอยู่กับมือครับแต่ชกเคลียร์ออกไปนะฮะ มา ครึ่งหลังเราเป็นฝ่ายเคลียร์ครับเปียร่า โรดี้ มันละครับ โรดี้มา ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ดึงจังหวะหนึ่งทีครับแล้วยิงอย่างนี้ลักไก่หรือเปล่า ไม่มีปัญหาเลยครับสเตเกนครับ คว้าไว้ได้แล้วยังไง ฟอรัน
With Luka Modric.
ครับเป็นเบนเซม่าเขาลงต่ำอ่ะคนดูเอ้า
Passing it around, looking for the goal.
แล้วอย่าง นี้
Oh, big opportunity!
ช็อตอย่างนี้ โอ้โห
And the keeper time. In the opinion of the referee, that
เอาเรื่องมาเอาเฮ้ยแล้วแคมเบลโดนจุดโทษโอ้โหอะไรวะ
is a penalty.
โอ้
And a chance. Can he take the chance?
ตาย
In it goes! Coolly converted.
อุตส่าห์เซฟแล้วคนดูมัน <laughs> เสียจุดโทษ เฮ้ยเขายิงแล้วนะเขาได้จบแล้วกรรมการแม่งเป่าย้อนหลัง
What?
โอ้โหผมยอมเลยว่ะ ผู้ตัดสินเทเลอร์ป่ะเนี่ยคนดู
So the ball is rolling again. two one the scoreline.
เอออะไรวะ พี่ผมโดนว่ะคือเราเราจะไม่เลื่อนชั้นนะถ้าอย่างนี้นะ
Rodri. Dias.
เราจะไม่ขึ้นแชมเปี้ยนนะผมว่า ผมต้องเร่งเทมโปอ่ะคนดู
This is Thiago Silva. And back to the keeper.
มาครับ ไปเอาสุดหลอดเลยฮะ
Forlan. Benzema.
เฮ้ยมันได้อยู่นะเซฟได้อยู่ผมว่า
Heung-min Son.
หน้าเม็ดดีๆน่าจะโอเคอยู่นะผมว่า
Rodri. Ballack.
มีได้เซฟนะครับ มาครับเรียบร้อย ครับโอ้โห
Well, his direction was just a little bit off.
ซอนโอ้โหมงไม่เข้า นี่ครับถ้ามันจะแพ้นะทำยังไง มันก็
Thiago Silva.
ไม่ได้เลย ครับต่อให้ผมยิงไป
De Bruyne now. Diego Forlan.
แซงเนี่ยเขาก็ยิงแซงใช่ปะ
Now with Benzema.
มาครับเบนเซม่าครับ
Well, a decent position for Liverpool to be in.
มาแล้วฟอรัน ยังไงสุดเส้นแล้วโยนมา
Well, these Liverpool fans are making so much noise here.
ไม่มี ปัญหาอะไรครับ
The atmosphere is incredible.
ไซมอน เซฟไว้ได้ครับ
Surely this must be inspiring the players to hang on.
ฮาแลนด์ เวียร่า มาครับบูโยซาก้า ตีเสมอก็ได้มาไม่เลื่อนไม่เป็นไร ครับแต่ไม่อยากแพ้ฮะ
Splendid tackle and a throw-in coming up.
แล้วเปลี่ยนกีดมันลงมา
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
ครับ มาครับซาก้า ซาก้าตักมาแล้วซอนบอลแถวสองไม่มีใครเก็บเลยนะครับอืมน่าจะจบว่ะ
Florian Wirtz. De Bruyne, the final whistle, and the Gunners go down.
จบว่ะคน ดูแพ้ว่ะ
They've lost this game.
ผมว่า
No points picked up.
มันก็พอเซฟ ได้นะครับถือว่า
What did you think of it?
ไม่น่าเกลียดนะ
Well, Derek, it was a poor result, but it was a really tight contest.
เนาะก็ไม่ ได้ตุงทุกลูกนะครับ พอได้แหละแต่ยังไม่ถึงว่า
Both sides had their chances, could have gone either way, but in the end, they will be disappointed.
แบบเหนียวอะไรมากมายนะผมว่านะครับ อืม ก็คอมเมนต์ความคิดเห็นแล้วกันเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับสำหรับผมว่าก็มันพอได้แหละแล้วกันนะครับ สำหรับไซมอนนะครับก็จบไปแล้วนะ อ่ะคนดูจบไปแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ